วันนี้มาทำกระเพราหมูสับผสมหมูชิ้นกันครับ เริ่มจากเก็บใบกระเพราจากสวน เป็นแปลงผักบนระเบียงปูน กระเพราก็มีอยู่นิดหน่อย พอได้กระเพรามา ก็เด็ดเอาแต่ใบ เตรียมกระเทียม พริกสดสำหรับตำ ตอนตำแอบใส่พริกแห้งไปอีกนิด ตำทั้งหมดพอหยาบ หลังจากนั้นนำหมูมาหั่นเป็นชิ้นๆ ประมาณนี้ แล้วพักไว้รวมกับหมูสับ หลังจากนั้นตั้งกระทะ แล้วนำน้ำมันหมูใส่ลงไป พอน้ำมันหมูหอม ก็ใส่เครื่องที่ตำลงไปผัดให้หอมด้วยไฟกลาง แล้วใส่หมูสับหมูชิ้นลงไปผัด เร่งไฟให้แรงขึ้น ผัดหมูสับและหมูชิ้นให้เข้าเครื่อง เติมน้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำตาลปี๊บตัดหวาน ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำปลา ผัดให้เข้าเครื่องปรุง พอทุกอย่างได้ที่ ปิดท้ายด้วยใบกระเพราจากสวน พร้อมรับประทานแล้ว กลิ่นผัดกระเพราผัดแบบบ้านๆ แบบนี้ เปลืองข้าวมากๆ เลยครับ